สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักโปรแกรมที่ชื่อว่า JASP นะครับ ว่าโปรแกรมนี้สามารถทำอะไรได้บ้างในการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิตินะครับ ถ้าพร้อมแล้วติดตามรับชมได้เลยนะครับสำหรับเริ่มต้นนะครับ แนะนำว่าใครที่สนใจตัวโปรแกรม JASP นะครับ ท่านสามารถเข้าไปที่ Google นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า JASP ดาวน์โหลดนะครับ หรือพิมพ์ว่าโปรแกรม JASP ก็ได้นะครับ เมื่อท่านพิมพ์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างแบบนี้เนาะ หาคำว่าที่เขียนตรงนี้ก็ได้ครับ ดาวน์โหลด JASP แบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าต่างนี้ ใครที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ระบบปฏิบัติการ Windows ก็คลิกของ Windows ตรงนี้ได้นะครับ ใครใช้ Mac นะครับ Mac OS ก็ดูว่าเครื่องตัวเองเป็น Mac รุ่นเก่าที่เป็นชิป Intel หรือเป็น Mac รุ่นใหม่ที่ชิปเป็น M1 M2 M3 M4 ตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดใครใช้ Linux ก็สามารถไปคลิกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวโปรแกรมนี้มันมีหน้าตาอย่างไรแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าใครที่ทำเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ มีโปรแกรมเหมือนผมเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยครับเวลาเตรียมไฟล์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีไฟล์ที่เป็นลักษณะสีเขียวๆแบบนี้ครับ ที่เป็นคล้ายๆกับเก้าอี้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือไฟล์ของตัวโปรแกรม JASP นะครับเวลาเปิดตัวไฟล์นะครับ สามารถดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ พอดับเบิลคลิกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ โปรแกรมก็จะเปิดมาที่หน้าต่างแบบนี้เลยนะ หน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ โดยในหน้าต่างนี้ถ้าเราดูให้ดีนะครับ ตัว Data หรือการกรอกข้อมูลต่างๆ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็คือว่ามันจะมีการกรอกข้อมูลเนี่ยคล้ายกับตัวโปรแกรม SPSS หรือ Excel เลยเนี่ยแหละครับนะครับ ถ้าใครเปิดมาใหม่นะครับ สมมุติใครเปิดมาใหม่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ หน้าจอของมันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โล่งๆแบบนี้ดูนะ โล่งๆแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะตั้งชื่อตัวแปรได้เลย อย่างเช่นสมมุติผมเก็บข้อมูลใช่ไหมครับ ตัวแปรตัวแรกของผมเนี่ยเป็นตัวแปร ID ก็ได้ครับ ตัวแปร ID ผมก็มาคลิกแค่คำว่าคอลัมน์แบบนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อจากคำว่าคอลัมน์1นะครับ เป็น ID เลยแบบนี้เลยครับ เราก็จะได้ตัวแปร ID แล้ว เราสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ระดับการวัดตรงนี้ นะครับ เปลี่ยนระดับการวัดตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรครับ ถ้า ID เราเป็นแค่ ordinal ก็คลิกตรงนี้เป็น ordinal แบบนี้ครับ นะ ส่วนตรง type ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วครับแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว1ตัวแปรครับ นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ใครอยากจะทำอะไรต่อครับ เราก็คลิกนะครับ ตอนนี้ตัวแปรตัวแรกมีตัวแปร ID แล้ว ใครอยากเพิ่มตัวแปรตัวที่2ก็บวกตัวนี้ก็ได้ครับ สมมุติตัวแปรตัวที่2ของผมเนี่ยชื่อว่า x1 ครับ ผมก็พิมพ์ตรงนี้ว่า x1 แบบนี้ นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นคำว่า scale ก็เป็นไปตามปกติไม่ต้องซีเรียสครับ เอาเมาส์คลิกตรงอื่นนะครับ บวกเพิ่มไปอีกก็ได้ครับ นะครับ แล้วก็เพิ่มตัวถัดมาครับนี่ครับ ตัวถัดมาชื่อว่า x2 ก็พิมพ์อย่างนี้ครับ นะครับ บวกเพิ่มมาอีกก็ได้ครับ เป็น x3 แบบนี้ นะครับ ก็พิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราพิมพ์เสร็จแล้ว นะ ก็กลับไปก็กดกากบาทตรงนี้ครับ มันก็จะกลับมาสู่ที่เป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะพิมพ์ตัวเลขในการกรอกข้อมูลไปได้เลย นะครับ แต่ว่าถ้าบางคนไม่ถนัด จากใช้ตัวโปรแกรมนี้นะครับ ยังคงถนัดจาก Excel อยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะ กรอกข้อมูลเป็นแบบนี้ได้ครับ อันนี้ผมให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมเตรียมข้อมูลเป็น Excel ไว้แบบนี้ครับ วิธีการกรอกก็คือ เราก็แค่กรอกตามนี้ครับ ชื่อตัวแปร x1 x2 x3 แบบนี้นะครับ เราก็กรอก Data แบบนี้ เห็นไหมกรอกข้อมูลปกติเลยครับ นะครับ แล้วไฟล์ตัวเนี้ยเนี่ยไฟล์ตัวเนี้ยครับ เรากรอกใส่ Excel ไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะตรงนี้เราปิดไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปิดตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาเปิดโดยการคำสั่งตัวนี้ครับ ที่คลิกขีด3ขีดนี้ครับ แล้วก็เลือก Open เลย นะครับ แล้วก็ใน My Computer เนี่ยครับ นะครับ เราก็เลือกตัว Browse ข้อมูลของเรานะครับ มันก็จะไปเลือกไฟล์ตัวนี้ได้ อย่างเช่นนะครับผมมีไฟล์ Excel อยู่ผมคลิกแค่นี้ครับ Data Path นะครับ แล้วผมก็กดคำว่า Open ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการดึงข้อมูลตัวที่เราเตรียมไว้เป็น Excel ครับ ดึงเข้ามาสู่ในตัวนี้ให้เรานะครับ เห็นไหมครับ ดึงมาเป็นข้อมูลแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเซฟได้ครับว่าเราต้องการตั้งชื่อมันว่าอะไรอย่างไรบ้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับที่เรียกว่าง่าย ๆนะครับ ก็จะทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ โปรแกรมอื่นๆเลยก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเราใช้แค่ Excel กับตัว JASP ก็ได้ หรือใครจะใช้ JASP แล้วก็คีย์ข้อมูลเข้าไปแบบนี้เลยตามปกติเนี่ยครับ ทำได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามาดูดีกว่าว่าไอ้ตัวโปรแกรมเนี่ย มันทำอะไรได้บ้างเนาะนะครับ เราก็มาดูจากตัวที่ ผมเคยทำไปแล้ว ตัวที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับ ผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ก็ผมมีในไฟล์นี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ทุกท่านดูนะครับ ผมก็มีตัวนี้ที่ผมทำไว้ อันนี้เป็นข้อมูลของวันนี้แหละ นะครับ ผมเปิดมาปกติแบบนี้เลยครับ นะครับData ถ้าทั่วไปเห็นจะเห็นกันเป็นแบบนี้ นะครับทั่วไปเห็นเป็นแบบนี้ นะก็จะมีตัวเลขอะไรขึ้นมานะครับแล้วถ้าเกิดเราต้องการจะวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ง่ายๆครับเริ่มต้นจากตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ยนะครับสมมุติใครต้องการพวก descriptive ครับก็ไปเลือกคำว่า descriptive แบบนี้ นะครับแล้วเราต้องการอะไรครับสมมุติเราต้องการ descriptive statistic คลิก descriptive statistic แบบนี้ครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เห็นไหม นะครับเราอยากได้อะไรล่ะครับอันนี้ นะครับเวลามันขึ้นหน้าต่างตรงนี้เสร็จปุ๊บด้านล่างสุดเนี่ยครับ ของสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็จะขึ้นเนี่ยครับที่เรากำลังทำอะไรสมมุติเราต้องการคำนวณให้โปรแกรมช่วยคำนวณค่าสถิติพื้นฐานของ x1 ถึง x4 เลือก4ตัวแบบนี้ครับใส่เข้าไปแบบนี้ โปรแกรมคอมพิวเตอร์จะคำนวณค่าสถิติพื้นฐานแบบนี้ให้เลย การทำงานถามว่าคล้ายกับอะไรก็คล้ายๆกับตัว Jamovi แหละครับเพราะว่าคลิกฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ปรากฏเห็นไหมครับ ถ้าเกิดใครต้องการเพิ่มเติมก็ไปเลือกใน statistic แบบนี้ นะครับสามารถที่จะขอ ค่า นี่ก็ได้ครับ interquartile ไหมครับจะมี interquartile นะใครต้องการค่า standard error ก็คลิก standard error แบบนี้ นะครับใครต้องการช่วงความเชื่อมั่นที่ 95% ก็คลิกด้านนี้นะครับช่วงความเชื่อมั่นที่ 95% ก็จะคำนวณขึ้นมา ใครรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่อยากโชว์ค่าต่ำสุดกับค่าสูงสุดนะครับก็สามารถคลิกเพื่อที่จะเอาค่าต่ำสุดค่าสูงสุดออกได้ นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ Copy ตัวนี้ครับ เข้ามาตรงนี้ครับเลือกตรงนี้ครับแล้วก็ Copy นะครับสามารถจะ Copy ตรงนี้ไปวางใน Excel ก็ได้ หรือจะเอาไปวางใน Word ก็ได้แบบนี้ไหมครับอันนี้คือวางใน Excel ให้ดู นะเราก็สามารถที่จะจัดตารางต่างๆได้ นะครับ เห็นไหมครับ ทำได้หมดเลย นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่าตัวโปรแกรมมันเจ๋งดีนะครับ คำถามคือมันทำอะไรแล้วมันเจ๋งๆยังไงบ้างผมชอบเรื่องพวกนี้ครับ ตัว พวกที่เป็นกราฟเนี่ยครับผมว่ามันวาดค่อนข้างจะสวย เห็นไหมวาดค่อนข้างที่จะสวยสวยงามเลยแหละของตัวแปรแต่ละตัว นะครับ เราต้องการอะไรนะครับ เราต้องการ dot plot ไหมนะครับเราสามารถคลิกนะครับ เพื่อให้โปรแกรมมันทำอะไรครับมันสร้างข้อมูลต่างๆให้กับเรานะครับ หรือใครต้องการตารางอะไรเงี้ยขอได้หมดเลย นะครับใครต้องการ stem and leaf นี่ stem and leaf นะครับก็ดูครับ เห็นไหมครับ จะมีการทำข้อมูลรายงานข้อมูลเยอะมากครับไม่อยากได้อะไรก็แค่เอาออกแบบนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นการทำงานที่ถ้าถามผมคือผมว่ามันก็คล้ายๆกันแหละ นะครับแต่ข้อดีของมันอีกอย่างคือตรงนี้เห็นไหมครับนี่ครับ อันนี้ผมทำเรื่อง descriptive ไว้นะครับ ผมคลิกเก็บไว้ สามารถคลิกเก็บได้ด้วยนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ผมทำอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ ผมทำพวก unidimensional นะครับ ใครต้องการหา reliability คลิกเห็นไหมครับ reliability นะครับ นะครับ มันก็จะเข้าไปสู่ตรงส่วนที่เราทำ reliability ไว้นะครับ ก็เลือกหน่อยเห็นไหมครับ ผมต้องการหา reliability ผมก็สามารถหาได้นะครับ นะครับ ใน reliability นะครับ จะโชว์ทั้งค่าของ alpha Cronbach alpha ก็ได้นะครับ ผมว่าเด็ดอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นแล้วมันเจ๋งมากครับ คือสามารถโชว์ reliability ของตัว Guttman ได้ ใครที่ทำด้วยวิธีการของ Guttman test เนี่ยครับนี่ครับ ติ๊ก Guttman แค่นี้นี่คืออยากให้ดูอยากให้ทุกคนดูอย่างนี้ เห็นไหมนะครับใครทำ split half ก็คลิก split half ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันจะไปปรากฏอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ split half เห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมผมว่ามันเจ๋งมากๆครับ มันมีหลายต่อหลายค่ามาก ซึ่งมันค่อนข้างโดดเด่นนะครับ หรือบางคนต้องการที่จะให้โปรแกรมคำนวณค่าอำนาจจำแนกรายข้อนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในคำว่า item less correlation คลิกแค่นี้ครับ มันก็จะออกมาเลยครับว่า เออ ถ้าเราตัดข้อนี้ออกจะเป็นยังไงนะครับอัลฟาจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ซึ่งผมว่าอันนี้เจ๋งครับนะครับใน Advanced Option ใครอยากได้อะไร อันนี้ไปเลือกดูนะครับ เลือกดู ผมอยากจะบอกว่าฟังก์ชันนี้เจ๋งมากครับนะครับ ฟังก์ชัน Unidimensional Reliability นี่เจ๋งมากครับนะครับ เราก็ต้องไปดูครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยคำว่า reliability เงี้ยนะครับ คลิกเข้าไปครับ จะมีทั้ง uni นะครับ มี intra class correlation rater agreement โอ้ อันนี้เยอะมากครับ ต้องการบอกว่าเยอะมาก ส่วนถ้าเครื่องใครไม่มีคำว่า reliability แบบนี้ขึ้น ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องตกใจ ไม่มีขึ้นนะครับ ให้ไปคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนหาไปดูครับ เลื่อนหาไปดูนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีคำว่า reliability แบบนี้ก็ติ๊กครับ มันก็จะปรากฏขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้อะไรเลื่อนดูด้านนี้ก่อนครับ บวกเพิ่มนะครับ แม้กระทั่ง Meta Analysis ยังมีนะครับ ผมจะบอกว่ามันคือที่สุดแล้วล่ะ ไอตัวโปรแกรม JASP นะครับนะครับ แล้วก็นะครับ บางคนอาจจะไปทำ CFA เนาะที่เป็นแบบ Principal Component Analysis ก็มีนะครับเนี่ยฟังก์ชันเขาก็จะมีตัวเนี้ยเห็นไหมครับ Principal Component Analysis นะครับ สามารถคลิกแบบนี้ง่ายๆนะครับ Principal Component Analysis เอาตัวแปรใส่เข้าไปนะครับ จะเลือกวิธีสกัดวิธี rotate อย่างไรเลือกได้เลยนะครับ ใครไม่อยากดู principal นะครับ อยากจะไปทำเป็นแบบ exploratory factor analysis ก็คลิกแบบ exploratory factor analysis ได้ นะครับ มีรูปภาพมีอะไรประกอบสวยครับ เห็นไหมครับ EFA ก็สวยครับ ระบบแบบคลิกครับ ต้องการอะไรคลิกครับ คลิกเอาตัวแปรใส่เข้าไป อยากจะได้ค่าอะไรต่างๆ คลิกเอาครับ ต้องการ option อะไร ขอเพิ่มเติมเอาครับ แล้วตรงนี้เท่มากนะครับนี่ Display Loading นี่ครับ สามารถรูดเพิ่มค่าลดค่าได้นะครับ หรือใครจะพิมพ์ใส่ไปในช่องนี้ก็ได้นะครับ ผมก็ว่ามันเป็นกิมมิคเล็กๆเนาะที่ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ใครต้องการพวกดัชนีตรวจสอบความสอดคล้องต่างๆ เพิ่มเติมจากที่ default มันรายงานมาแล้วรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะครับ สามารถคลิกนะครับ มันก็จะมีการโชว์แบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ ตัวโปรแกรมนี้ยังสามารถรัน CFA Confirmatory Factor Analysis ได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ รันแบบเนี้ย CFA นะครับ แล้วก็วาดรูปภาพสวยเหมือนกันนะ ถ้าถามผมในมุมผมผมว่า CFA มันวาดสวยดี เนี่ยเห็นไหมครับ เราเลือกได้นะครับ และไฮไลท์เลยจริงๆ ต้องบอกเลยว่าไฮไลท์ครับนะครับ ตระกูลพวกนี้มันก็ทำได้เจ๋งมากครับ ใครชอบ Mimic Model นี่เนี่ยมาคลิก Mimic Model นะครับ คลิก Mimic Model เนี่ยครับ มีรูปให้ดูด้วยนะเนี่ย Mimic วาดเป็นแบบนี้นะครับคำสั่งง่ายๆเลยครับ ดูว่าอะไรเป็น Indicator ก็คืออะไรเป็นตัวแปรตาม อะไรเป็น Predictor คืออะไรเป็นตัวแปรต้นใส่เข้าไปแค่นี้ครับ คอมพิวเตอร์คำนวณให้เลย มันทำง่ายๆแบบนี้นะครับ หรือใครสนใจนะครับที่จะเป็นตระกูลของ Mediation Analysis Mediation Analysis ก็คือภาพโมเดลอย่างเนี้ยนะครับ สั่งง่ายๆเลยบอกเลยครับว่าเรามีอะไรเป็น predictor เรามีอะไรเป็น mediator เรามีอะไรเป็นตัว outcome ก็คือตัวแปรตามนะครับใส่เลยครับ อย่างเช่นสมมุติถ้า outcome ผมมีตัวเดียวเนี่ยผมก็แค่เอา x9 ออกไปเนี่ยเหลือตัวเดียวละนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะค่อยๆคำนวณให้เรานะครับว่าโอเคถ้าเรา outcome เรามีอยู่แค่ x8 อย่างเดียวเห็นไหมครับ มันก็จะปรับภาพวาดได้ค่อนข้างสวยครับ สมมติผม outcome ผมมีสัก 3 ตัวเลยก็ได้ครับนี่ครับใส่ไปในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแตก outcome มาเป็น 3 ตัว แล้วก็มีตรงกลางก็คือตัวเนี้ยที่เป็น mediator แต่ว่าเส้นมันอาจจะมีการทับๆกันหน่อยนะครับ แต่ว่าใครอยากรู้รายละเอียดเดี๋ยวก็ค่อยไปศึกษาเอานะครับ หรือว่ามีโอกาสก็อาจจะอะไรครับ ก็อาจจะมานั่งอธิบายให้พวกเราฟังนะครับ แต่ตรงนี้ผมขออนุญาตเอาภาพที่มีอยู่แค่ 2 ตัวแค่นี้ เพื่อให้มองเห็นตัวเลขที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีการกำหนดเส้นด้วยนะเนี่ย อย่างเช่นเส้นเนี้ยที่จะวิ่งไปยาวๆครับ เดี๋ยวต้องไปนั่งเช็คดูครับว่าไอ้ตัวเลขจุด38อ่ะมันคือจาก x 1ไปยัง y หรือ x 1ไปยัง y 9นะครับ มันมีการโชว์แบบเลขที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับ การนำเสนอภาพดีมากนะครับ นี่คือ mediation analysis ก็มีนะครับ หรือแม้กระทั่งไฮไลท์ครับ คือตัว SEM แต่ปัญหาของตัวนี้ก็คือว่าถ้าใครจะเป็น SEM นี่ต้องบอกก่อนครับว่า SEM เนี่ยถ้าจะวิเคราะห์นะครับ มันยังคงต้องเขียนโค้ดอยู่ครับ เขียนโค้ด ซึ่งลักษณะของโค้ดมันเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมอธิบายตัวโค้ดให้ฟังนะครับ อยากให้ทุกคนดูภาพนี้ก่อนเนี่ยอยากจะสมมติเนี้ยภาพนี้ครับ <coughs> ผมมีตัวนี้คือโค้ดนะครับ นะโค้ดฝั่งนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ว่าโค้ดมันทำยังไงครับ มันไม่ได้ยากเลยครับ โค้ดมันแค่นี้เองครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเรารู้ว่าตัว input ของเราอ่ะจะวัดจากตัวแปร x 1 x 2 x 3 x 4ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์แค่นี้ครับ input เท่ากับตัวหนอนครับ x 1บวก x 2บวก x 3บวก x 4พิมพ์แค่นี้ครับ input ก็จะวัดจากตัวแปร x 1 x 2 x 3 x 4แล้วนะครับทำนองเดียวกันครับ ถ้าเราบอกว่า process เราวัดจาก y 1 y 2 y 3เราก็จะพิมพ์นี้ครับ process เท่ากับตัวหนอน y 1 y 2 y 1บวก y 2บวก y 3นะครับ output เท่ากับตัวหนอน y 4บวก y 5บวก y 6บวก y 7นั่นหมายความว่าเราจะมีตัวแปรแฝงตัวหนึ่งที่ชื่อว่า output นะ แล้วมันเกิดจากตัวแปร y 4 y 5 y 6 y 7แบบนี้ครับ หรือ outcome แบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับและส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเราบอกว่าเราจะเอา input ส่งผลไปยัง process เราต้องพิมพ์ก่อนครับว่า process ตัวหนอน input นะครับ output ตัวหนอน process หมายความว่า process นะส่งผลไปยัง output นะและ 2 ตัวนี้ครับ process กับ output 2 ตัวเนี้ยมันส่งผลไปยัง outcome ก็พิมพ์แบบนี้ ถ้าพิมพ์ได้ถูกต้องนะครับ คอมพิวเตอร์มันก็จะวาดรูปออกมาให้เป็นแบบนี้ไหมครับ เพียงแต่ว่าตัวอักษรนี้อาจจะเป็นแค่สามตัวเนาะที่มันตัดออกไป เห็นไหมครับ ส่วนใครนะครับต้องการไป modify นี่ modify มันก็จะมีคำสั่งอย่างนี้ครับ ถ้าเราจะโยง error ระหว่าง x 1 กับ x 2แล้วก็เป็นอะไรครับ x 1หนอน2ทีอ่ะหนอน 2 ตัวแล้วก็ x 2นี่คือโยง error x 1 x 2นะครับ มีการโยง error ระหว่าง y 1กับเอ๊ะนี่ y 6กับ y 7 y 4กับ y 7 y 4กับ y 8 y 7กับ y 10ซึ่งอันเนี้ยผมปรับโมเดลแล้วนะครับ แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยครับตัวโปรแกรมมันเจ๋งมากนะครับ มันยังมีวิธีการบอกว่า เอ้ย จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเธออยากจะรู้ว่าจะปรับอะไรบ้าง เธอมาคลิกเนี่ย output option เนี่ยนะครับ แล้วเธอก็ไปเลื่อนเอา เนี่ยแต่ modify เนี่ย เธอจะ modify ตัวไหน ปล่อย threshold ได้หมดเลยนะครับ แล้วเธออยากได้อะไร AVE กับ CR เธอขอแบบนี้ เธอคลิกแค่นี้นะครับ เธอหันมาดูครับ ใน output ของเธอจะมีหมดทุกอย่างที่เธอต้องการนะครับ เนี่ยมันจะปรากฏมาหมดเลย นี่ครับ นะ อันนี้คือสิ่งที่ผมก็อยากจะบอกทุกคนครับว่าเจ๋งจริง ๆ ครับ ผมว่ามันเจ๋งครับ เจ๋งมากๆ คือหลักการมันคล้ายกับโปรแกรม Jamovi เลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้พูดก็คือว่าโอเคมันอาจจะยากตรงที่เราจะต้องมานั่งเขียนโค้ดใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเข้าใจโค้ดเข้าใจวิธีการเนี่ย ผมว่าตรงนี้มันไปต่อได้ไม่ได้มากยากเกินไปนะครับ แล้วที่ผมว่ามันเจ๋งกว่าก็คือมันสามารถคำนวณตัวนี้ครับ total effect ตัวนี้ แล้วก็ test ด้วยครับว่า total effect sig หรือไม่ sig ได้เนี่ย ผมว่าอันนี้มันเจ๋งกว่านะครับ ซึ่งตัว ไอ้นี่ไม่มี ตัว Jamovi ไม่มีตัว total effect นะแต่มีแต่พวกตระกูล indirect effect และ indirect effect อะที่ผมว่าตัวนี้เจ๋งกว่าคือมันมีการแยกในแต่ละตัวให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูตรงนี้ได้ หรือใครต้องการเป็นคะแนนที่เป็น standard คลิกตัวนี้ครับ standard นะครับ คลิกแค่ standard estimate นะครับ ตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์จะคำนวณให้เราเลย ทุกตัวที่เป็น standard estimate จะใช้แบบนี้ให้เลยนะครับ แล้วเจ๋งด้วยครับ test ด้วยว่า standard estimate ตรงนั้น sig หรือไม่ sig ครับ นี่คือจุดที่ผมว่ามันเจ๋งกว่าครับ นี่คือผมว่าความเจ๋งกว่า เห็นไหมนะครับ ทดสอบด้วยครับ standard แต่ละตัวนะครับทำเป็น standard แล้ว test ตรงนี้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดเราปล่อยเป็นตามปกติไม่ได้คลิกแบบนี้ครับ มันก็จะโชว์ค่าที่เป็น estimate ปกติ แล้วก็ standard error แล้วก็ z test นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมเลยว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งที่ JASP มันทำได้แล้วก็ทำไมคนเริ่มหันมาใช้ JASP มากยิ่งขึ้นนะครับเด็ดไปกว่านั้นรู้ไหมคืออะไรครับ ตัวโปรแกรมนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำตรงนี้นะครับเป็นโมเดลที่ 1 แบบนี้ แล้วเรายังสามารถไปเทียบกับโมเดลที่ 2 ซึ่งเราสามารถจะ Copy ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปบวกตัวนี้นะครับ อีกโมเดลหนึ่งได้เลยนะครับ มันสามารถทำได้นะครับ แล้วก็เทียบกันได้ด้วย นี่คือไฮไลท์ครับนะครับ และเจ๋งสุดคือตัวนี้ครับ ที่ผมว่า Jamovi ยังไปไม่ถึงครับ แต่นี่มาแล้วครับ นี่ครับ ตัว SEM ที่ว่าครับ มันสามารถวิเคราะห์ตัวนี้ได้ครับ Partial least square SEM ครับ คลิกแค่นี้ครับ Partial least square SEM แล้วนะครับ ชีวิตเราจะสบายมากครับ เพราะมันจะขึ้นฟังก์ชันตรงนี้ครับว่าเป็น partial least square SEM ขึ้นมาแบบนี้ คลิกเข้าไปอย่างนี้ครับ ส่วนตัวโค้ดถามว่าโค้ดคืออะไรครับ โค้ดเนี่ยคือตัวเดียวกันเลยครับ โค้ดตัวคือตัวเดียวกับตอนที่เราทำ SEM ปกตินี่แหละครับ ใช้โค้ดเดียวกันครับ เพียงแต่ว่าคนวิเคราะห์ partial least square SEM เนี่ยเขาจะไอ้นี่ครับ ผมเข้าดูนะครับ เขาจะไม่มีการโยง error หรือไม่มีการปรับ error นะครับ เราก็แค่ทำธรรมดาอย่างนี้ครับ แล้วเราก็เอาโค้ดเนี่ยครับที่เราเรียนรู้แล้ว เอามาใส่ตรงนี้เห็นไหมใส่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเวลาจะวิเคราะห์นะครับ ก็ต้องกด Ctrl บวกกับ Enter พร้อมกันแค่นั้นเองครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์จะทำการคำนวณให้แล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับ แล้วมันจะโชว์ค่าต่างๆออกมาตามค่าที่ควรจะเป็นของหลักการของวิเคราะห์ที่เป็นอะไรครับ partial least square SEM นะครับ ใครอยากได้ output อะไรเพิ่มเติมคลิกนี่ครับ นี่ครับ อยากได้ R square อยากได้ additional fit อยากได้ reliability นะครับ สามารถมาดูได้จากฝั่งนี้เลยครับ คลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วรอดูอย่างเดียวครับ เห็นไหมครับ นี่ additional fit เห็นไหมครับ R square ก็โชว์ด้วยเห็นไหมครับ model fit ก็มีเห็นไหมนะครับ reliability ก็โชว์ทั้ง Cronbach alpha ก็โชว์ครับนะครับ โชว์ loading ที่เป็น construct โชว์ regression weight โชว์ total effect โชว์ทุกอย่างครับที่เราต้องการครับ คอมพิวเตอร์โชว์ได้หมดเลยนะ ใครต้องการอะไรก็มาคลิกขอจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดรายละเอียดการทำโปรแกรมแต่ละส่วน อันนี้ก็รอชมในคลิปถัดๆไปนะครับ คลิปนี้เป็นการเรียกน้ำจิ้ม เพื่อที่จะบอกว่าเรามีอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ ทุกวันนี้ที่จะมาช่วยให้พวกเราสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ โดยโปรแกรมที่ว่าเนี่ยชื่อว่าตัว JASP นะครับ และตัวโปรแกรมนี้นะครับ ต้องขอบอกครับ เวลามันโฆษณาเนี่ย มันโฆษณาได้ร้ายมากนะครับ มันบอกว่าโปรแกรมของมันเนี่ยฟรีนะจ๊ะ ฟรีครับ ใช้งานได้ฟรีครับ เป็น Open Source Project ครับ Support โดย University of Amsterdam นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ที่นี่ได้รับการนิยมในแถบยุโรปว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆนะครับ และโปรแกรมนี้เขาบอกว่ามัน friendly ครับ มัน friendly สำหรับทุกๆคนนะครับ มัน flexible ด้วยเนาะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันไม่ได้วิเคราะห์แค่ตระกูลสิ่งที่เป็นคลาสสิกอย่างเดียวครับ ไฮไลท์ของมันคือมันสามารถวิเคราะห์ตามแนวคิดของ Bayesian form ได้ อันนี้คือที่สุดแล้วครับ คือที่สุดแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากรู้รายละเอียดก็ติดตามนะครับ เข้าไปดูในตัวนี้ได้นะ ส่วนวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นเชิงลึกๆๆๆนะครับ ก็รอในคลิปถัดๆไปนะครับ แล้วมีโอกาสพบกันนะครับ สวัสดีครับ